ขอต้อนรับสู่ดินแดนแห่งลุ่มน้ำเสียว เมืองแห่งแหล่งข้าวหอมมะลิชั้นเลิศ ถิ่นกำเนิดเมืองเก่า ทางเข้าทุ่งกุลา มีปลาหลากหลาย มากมายประเพณี สามัคคีเลิศล้ำ ลุ่มลำน้ำเสียว สันนิษฐานว่าเมื่อประมาณ 170 ปีมาแล้ว ได้มีราษฎรอพยพมาตั้งถิ่นฐานเป็นชุมชน อยู่ริมลำน้ำเสียว เรียกชื่อตามลักษณะที่ตั้งว่า บ้านท่าลาด ประกอบกับหลักฐานกล่าวว่า ณ ปีมะโรงพุทธศักราช 2424 พระยาวิเศษภักดี ได้มีใบบอกกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ขอตั้งหมู่บ้านหินกองหรือบ้านเมืองเก่า ตำบลกุงในปัจจุบันเป็นเมืองราศีสไลย และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงโปรดเกล้าตั้งท้าวจันสีเป็นพระยาประจนปัจจนึกมาเป็นเจ้าเมืองราศีสไลย ต่อมาพุทธศักราช 2438 ได้มีการย้ายเมืองราศีสไลยไปตั้งอยู่ณตำบลเมืองคงในปัจจุบัน ซึ่งการย้ายเมืองครั้งนั้นไม่ทราบสาเหตุแน่ชัด แต่ก็มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า เนื่องจากเกิดโรคระบาดจึงเกิดการย้ายเมืองรวมถึงราษฎรที่อาศัยอยู่บ้านท่าลาดด้วย เมื่อโรคระบาดสิ้นสุดลง ราษฎรจึงอพยพกลับมาอยู่ที่เดิม ทั้งที่บ้านเมืองเก่าและบ้านท่าลาดด้วย จากหลักฐานการตั้งเมืองดังกล่าวข้างต้นทำให้สันนิษฐานได้ว่าเมืองศิลาลาดได้มีการตั้งรกรากของผู้คนร่วมเป็นชุมชนมานับกว่า 100 ปีแล้ว ปัจจุบันบ้านท่าลาดได้รับการตั้งชื่อใหม่ว่าบ้านสงยาง ซึ่งเป็นที่ตั้งอำเภอศิลาลาดมาจนถึงทุกวันนี้ อำเภอศิลาลาดได้รับการตั้งเป็นกิ่งอำเภอศิลาลาดเมื่อปี 2540 และยกฐานะเป็นอำเภอศิลาลาดเมื่อปี 2550 ตั้งอยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือของจังหวัดศรีสะเกษห่างจากตัวจังหวัด 62 กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมด 131.8 ตารางกิโลเมตร สภาพทั่วไปเป็นพื้นที่ราบ ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในเขตทุ่งกุลาร้องไห้ มีลำน้ำสำคัญไหลผ่านคือลำน้ำเสียว แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 4 ตำบล 44 หมู่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นองค์การบริหารส่วนตำบล 4 แห่ง ไม่มีเทศบาล งานประเพณีที่ผู้คนแถบนี้ช่วยกันสืบสานกันมา มีงานแข่งขันเรือยาว และงานประเพณีบุญบั้งไฟ เพื่อบวงสรวงเจ้าพ่อหินกองที่ชาวศิลาลาดเคารพนับถือบูชา และเป็นศูนย์รวมจิตใจ เนื่องจากอำเภอศิลาลาดมีที่ตั้งเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำทำให้เกิดน้ำไหลบ่าท่วมนาข้าวราษฎร เมื่อมีน้ำมูลและน้ำชีไหลมาบรรจบกัน และมีพื้นที่บางส่วนตั้งอยู่ชายขอบของทุ่งกุลาร้องไห้ จึงทำให้บางฤดูกาลเกิดน้ำท่วมและแล้งในคราวเดียวกัน เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2543 ณ โรงเรียนศิลาลาดวิทยา บ้านสงยาง หมู่ที่ 11 ตำบลกุง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรอำเภอศิลาลาด และเนื่องในวโรกาสเดียวกัน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จตามสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยในครั้งนั้น นอกจากพระสกนิกรชาวอำเภอศิลาลาดจะได้ชื่นชมพระบารมีของทั้งสองพระองค์แล้ว สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จพระราชดำเนินปล่อยปลา ณ อ่างเก็บน้ำหนองบัวดง บ้านหนองบัวดง หมู่ที่ 6 ตำบลหนองบัวดง ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอำเภอ ระยะทาง 6 กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดประมาณ 62 กิโลเมตร และพระองค์ทรงมีพระราชดำริให้ส่วนราชการพิจารณาขุดลอกหนองบัวดงและหนองเม็ก จากแนวพระราชดำริดังกล่าวจึงได้เกิดโครงการพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ขึ้น โดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือกปร.ได้อนุมัติงบประมาณเพื่อขุดลอกหนองบัวดงและหนองเม็ก ให้เป็นแหล่งน้ำสำหรับทำการเกษตร การประมงและเลี้ยงสัตว์ ตลอดจนเพื่อการอุปโภคบริโภคของราษฎรตำบลหนองบัวดง การขุดลอกดำเนินงานโดยกองพันทหารช่างที่ 6 ทำการขุดลอกเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2544 แล้วเสร็จเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2545 รวมงบประมาณทั้งสิ้น 10,100,000 บาท ได้ยังประโยชน์แก่พื้นที่การเกษตรโดยรอบแหล่งน้ำประมาณ 2,500 ไร่ เป็นแหล่งเพาะเลี้ยงปลาของชุมชน แหล่งน้ำดิบสำหรับประปาหมู่บ้านจำนวน 3 หมู่บ้าน ได้แก่บ้านหนองบัวดง หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 6 และบ้านโนนสมบูรณ์ หมู่ที่ 2 อำเภอศิลาลาดร่วมกับส่วนราชการได้ขยายผลโครงการพระราชดำริดังกล่าว ปรับภูมิทัศน์รอบหนองน้ำ เพาะพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อเป็นอาหารของหมู่บ้าน ส่งเสริมราษฎรปลูกผักสวนครัวเพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเป็นต้น ด้วยพระบารมีของทั้งสองพระองค์จึงทำให้ชาวศิลาลาดได้อยู่ดีกินดีมาจนตราบทุกวันนี้บนดินแดนแห่งลุ่มลำน้ำเสียว เมืองแห่งแหล่งข้าวหอมมะลิชั้นเลิศ ถิ่นกำเนิดเมืองเก่า ทางเข้าทุ่งกุลา มีปลาหลากหลาย มากมายประเพณี สามัคคีเลิศล้ำ ลุ่มลำน้ำเสียว